เมื่อคณะกรรมการ ปปช มีมติให้ความคุ้มครอง สำนักงาน ปปช จะเข้ามามีบทบาทในการให้ความช่วยเหลือโดยเร็ว โดยแบ่งความช่วยเหลือเป็น สาม กรณีดังนี้ กรณีที่ หนึ่ง หากบุคคลถูกฟ้องคดีแพ่ง สามารถให้ความช่วยเหลือโดย มอบหมายเจ้าหน้าที่แก้ต่างให้ จัดหาทนายความหรือสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการว่าจ้างทนายความ สนับสนุนค่าฤชาธรรมเนียม และค่าใช้จ่ายในการต่อสู้คดี รวมถึงการให้ความช่วยเหลืออื่นๆ เท่าที่จำเป็น กรณีที่ สอง กรณีบุคคลถูกร้องทุกข์ กล่าวโทษ หรือถูกดำเนินคดีอาญา สามารถให้ความช่วยเหลือได้ดังนี้ หากอยู่ระหว่างดำเนินการในชั้นพนักงานสอบสวนหรือพนักงานอัยการ สำนักงาน ปปช จะส่งข้อมูลและมติว่าบุคคลดังกล่าวได้รับความคุ้มครองตามมาตรา หนึ่งสามสอง ไปให้พนักงานสอบสวน หรือพนักงานอัยการ เพื่อประกอบการพิจารณา โดยถือเป็นส่วนหนึ่งของสำนวนการสอบสวน หากอยู่ระหว่างถูกฟ้องคดีอาญาที่ราษฎรเป็นโจทก์ สำนักงาน ปปช สามารถให้ความช่วยเหลือโดย มอบหมายให้เจ้าหน้าที่แก้ต่างให้ จัดหาทนายความหรือสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการว่าจ้างทนายความ หรือประสานพนักงานอัยการเพื่อเข้าแก้ต่างให้ หากเป็นคดีอาญาที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์ฟ้อง สำนักงาน ปปช จะแจ้งมติว่าบุคคลได้รับความคุ้มครองไปให้ผู้ถูกฟ้องคดีหรือทนายความเพื่อนำไปใช้ยื่นคำร้องต่อศาล นอกจากนี้ไม่ว่าอยู่ในระหว่างถูกดำเนินคดีอาญาในขั้นตอนใด สำนักงาน ปปช ก็สามารถให้ความช่วยเหลือโดยสนับสนุนค่าฤชาธรรมเนียม ค่าใช้จ่ายในการต่อสู้คดี และการช่วยเหลือในการปล่อยชั่วคราวได้อีกด้วย กรณีที่ สาม กรณีบุคคลถูกดำเนินการทางวินัย คณะกรรมการ ปปช จะดำเนินการแจ้งมติไปยังผู้มีอำนาจดำเนินการทางวินัยทราบ เพื่อให้ยุติการดำเนินการทางวินัยในเรื่องนั้นทันที